สวัสดีครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการที่เราจะทำให้คุณรู้จักกับโรคหัวใจมากยิ่งขึ้นนะครับกับรายการรอบรู้หัวใจเรารายการที่เราจะเสนอทุกแง่มุมเกี่ยวกับโรคของหัวใจนะครับวันนี้นะครับก็เป็นอีกโรคหนึ่งสำหรับคนที่เป็นโรคหัวใจที่ต้องระวังให้ดีเพราะว่าเป็นอันตรายลำดับต้นๆเลยนะครับกับโรคหัวใจติดเชื้อครับ คุณผู้ชมครับโดยปกติแล้วนะครับคนที่มีภาวะติดเชื้อของโรคหัวใจนี่นะครับไม่ได้เกิดขึ้นกันง่ายๆนะเพราะหัวใจของเราเนี่ยมีการไหลเวียนของโลหิตและเลือดอยู่ตลอดเวลาโดยเลือดของเรานี้นะครับจะไหลผ่านปอดเพื่อคัดกรองเอาเชื้อโรคแล้วก็นำเลือดไปเลี้ยงสู่ร่างกายนั่นเองแต่คนที่มีภาวะกลุ่มเสี่ยงของการติดเชื้อในหัวใจนะครับนั่นก็คือคนที่มีผนังกั้นห้องหัวใจรั่วลิ้นหัวใจรั่วหรือลิ้นหัวใจตีบนั่นเองนั่นก็จะเกิดการติดเชื้อได้มากกว่าคนปกติธรรมดาครับ คุณผู้ชมครับหัวใจเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญนะครับเพราะว่าเขาต้องทำงานเนี่ยหนักมาก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเรียกได้ว่าทำงานทั้งวันทั้งคืนเลยเพราะฉะนั้นการที่ของเขาก็คือทำหน้าที่ในการส่งเลือดนะครับผ่านหลอดเลือดและนำเลือดนี้แหละครับไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆในร่างกาย แต่ถ้าเกิดว่ามีปัญหาส่วนใดส่วนหนึ่งเกิดขึ้นนะครับหัวใจก็จะทำงานหนักขึ้นจนทำให้เราเนี่ยเกิดโรคหัวใจและก็มีภาวะคือหัวใจวายจนเสียชีวิตนั่นเอง ในสถานการณ์บ้านเรานะครับเรียกได้ว่ามีแนวโน้มของคนที่เสียชีวิตในโรคหัวใจเพิ่มขึ้นนะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นี้ถึง ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยสามสิบ คนเปรียบเทียบกันเป็นต่อวันเลยนะครับมีผู้เสียชีวิตจากโรคหัวใจนี้นะครับถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ คนและ หก คนต่อ หนึ่ง ชั่วโมงเทียบได้ว่าต่ออัตราประชากร หนึ่งแสน คนต่อ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด คนมากเลยทีเดียวครับ
ติดเชื้อที่หัวใจ ความปลอดภัยเหลือศูนย์
เราจะเห็นได้ว่าโรคหัวใจติดเชื้อนี้นะครับเป็นอันตรายลำดับต้นๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้จักวิธีป้องกันก่อนเราก็จะสามารถรักษาเนี่ยได้ทันเวลาคุณผู้ชมอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าโรคหัวใจติดเชื้อเนี่ยคืออะไรเดี๋ยวเราไปถามคุณหมอพร้อมๆกันเลยครับ
คนไข้ที่จะมีหัวใจติดเชื้อเนี่ยจะต้องมีสองสาเหตุร่วมกันนะคะ อันดับแรกก็คือว่าลิ้นหัวใจคนไข้เนี่ยต้องมีความผิดปกติอยู่ก่อน เช่นคนไข้อาจจะมีลิ้นหัวใจรั่วหรือว่าลิ้นหัวใจตีบนะคะ เวลาที่คนไข้มีลิ้นหัวใจตีบหรือว่าลิ้นหัวใจรั่วนะคะ พวกนี้เนี่ยเลือดจะมีการหมุนวนเวลาที่ผ่านลิ้นที่มันผิดปกตินะคะ เวลาที่เลือดมันหมุนวนมากๆเนี่ยมันจะมีการทำลายเยื่อบุลิ้นนะคะ พูดง่ายๆคือเยื่อบุลิ้นที่มันบุโค้ดเอาไว้เหมือนถนนนะคะ ถ้าเราลาดลาดยางดีๆ ถนนก็จะเรียบรื่นดี รถก็จะผ่านไปได้ดี แต่ทีนี้เนี่ยพวกนี้เนี่ยมันจะมีการทำลายของเยื่อบุทำให้เหมือนกับว่ามีการขรุขระมีบาดแผลเกิดขึ้น ก็พูดง่ายๆเปรียบเสมือนถนนมันเป็นหลุมเป็นบ่อนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาถนนเป็นหลุมเป็นบ่อ เวลาที่เรามีเชื้อโรคในกระแสเลือดเข้าไป เหมือนกับเวลาฝนตก มันก็สามารถจะไปค้างตามหลุมตามบ่อได้ง่าย อันนี้ก็เหมือนกันถ้าลิ้นหัวใจเนี่ยมีการถูกทำลาย พื้นผิวของมันเนี่ยไม่มีการเรียบนะคะ มีความขรุขระเกิดขึ้น พอมีเชื้อในกระแสเลือดแม้แต่ปริมาณเล็กน้อย มันก็สามารถจะเข้าไปเกาะบริเวณที่มันไม่เรียบตรงนั้น แล้วก็เกิดการติดเชื้อตามมาได้ หรือว่าคนไข้บางคนเนี่ยเคยได้รับการผ่าตัดใส่ลิ้นหัวใจเทียม อันนี้เราก็ถือว่าในสภาวะร่างกายคนไข้ก็ไม่ปกติอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ต้องร่วมกับสาเหตุที่สองก็คือว่าจะต้องมีการติดเชื้อในกระแสเลือดพูดง่ายๆคือว่าในเลือดเองก็ต้องมีเชื้อโรคไหลเวียนหมุนอยู่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดคนไข้คนไหนที่มีสองสาเหตุนี้เกิดขึ้นพร้อมกัน ก็ทำให้เกิดหัวใจติดเชื้อขึ้นมาได้ค่ะ คนไข้ที่ถือว่ามีความเสี่ยงสูงที่จะเกิดโรคลิ้นหัวใจติดเชื้อนะคะ ก็จะมีตั้งแต่อันดับแรกก็อย่างที่หมอบอกไปแล้วคือลิ้นหัวใจมีรั่วหรือว่าตีบมาก่อน อันที่สองก็คือคนไข้ที่รับการผ่าตัดเปลี่ยนลิ้นหัวใจนะคะอันที่สามก็คือคนไข้ที่มีหัวใจพิการแต่กำเนิด พวกนี้เนี่ยคนไข้จะมีลักษณะตัวเขียวนะคะ แล้วก็ภาวะออกซิเจนในเลือดต่ำนะคะ อันที่สี่ก็คือคนไข้ซึ่งลิ้นหัวใจอาจจะไม่มีอะไร แต่ว่าเขาทำตัวเองทำให้เกิดการติดเชื้อในกระแสเลือด เช่นคนไข้ที่ฉีดยาเสพติดเข้าเส้นนะคะ เนื่องจากว่าพวกยาเสพติดที่เขาใช้กันเนี่ย เวลาเขาผสมเองฉีดในเข็มฉีดยาเนี่ย มันไม่ใช่วิธีปราศจากเชื้อเพราะนั้นนี่คือเวลาฉีดยาเข้าเส้นก็เหมือนกับคุณกำลังฉีดเชื้อโรคบางส่วนตามผิวหนังเข้าไปด้วยนะคะ อีกอันนึงก็คือคนไข้ซึ่งใส่เครื่องมือบางอย่างทางการแพทย์เข้าไป เช่นคนไข้ซึ่งมีการฝังเครื่องกระตุ้นหัวใจ หรือว่าฝังเครื่องที่เราเรียกว่า pacemaker คือว่าทำให้หัวใจมันเต้นเป็นจังหวะนะคะ หรือว่าคนไข้บางคนที่มีการใส่สายบางอย่าง เช่น สายเพื่อเอาไว้ใช้ล้างไตนะคะ อันนี้ก็เป็นกลุ่มเสี่ยง ก็จะมีกลุ่มเสี่ยงหลักๆที่กล่าวมา
โรคหัวใจติดเชื้อเกิดได้กับทุกส่วนของหัวใจ แต่เกือบทั้งหมด มักเกิดที่ลิ้นหัวใจ โดยเฉพาะลิ้นหัวใจที่มีโรคอื่นๆอยู่ หรือมีอาการบาดเจ็บ เช่น จากโรคไข้รูมาติก จากโรคลิ้นหัวใจแต่กำเนิด จากการผ่าตัดหัวใจ จากการผ่าตัดลิ้นหัวใจ หรือการใส่ลิ้นหัวใจเทียม โดยลิ้นหัวใจที่พบเกิดโรคได้บ่อย คือลิ้นหัวใจที่อยู่ระหว่างหัวใจห้องบนซ้ายกับห้องล่างซ้าย รองลงไปคือลิ้นหัวใจที่อยู่ระหว่างหัวใจห้องล่างซ้ายกับท่อเลือดแดง และในการอักเสบอาจเกิดขึ้นเพียงจุดใดจุดหนึ่ง หรือลิ้นใดลิ้นหนึ่งของหัวใจ หรือเกิดหลายๆจุด หรือหลายๆลิ้นหัวใจพร้อมกันก็ได้ ขึ้นกับความรุนแรงของโรค กลไกการเกิดโรคหัวใจติดเชื้อ จะเกิดจากการมีโรคหัวใจ จึงส่งผลให้เกิดอาการอักเสบของเยื่อบุหัวใจ โดยเฉพาะบริเวณลิ้นหัวใจ ซึ่งการอักเสบต่างๆ จะส่งผลให้การไหลเวียนโลหิตในห้องต่างๆของหัวใจผิดปกติ ส่งผลให้เกิดเป็นก้อนเลือดเล็กๆ ที่มักจะไปจับติดอยู่ที่ลิ้นหัวใจ รองลงไปคือที่ผนังห้องหัวใจ ก้อนเลือดเล็กๆเหล่านี้จะจับตัวรวมกัน และอาจหลุดลอยเข้าไปในกระแสโลหิต ก่อให้เกิดการอุดตันหลอดเลือดต่างๆ ได้ทั่วร่างกาย ส่งผลให้อวัยวะที่มีหลอดเลือดอุดตัน เกิดการทำงานผิดปกติจากการขาดเลือด ซึ่งถ้าเกิดกับอวัยวะสำคัญ จะเป็นสาเหตุให้เกิดความพิการ หรือเสียชีวิตได้ เช่นหลอดเลือดหัวใจ หลอดเลือดสมอง และหลอดเลือดปอดเป็นต้น เมื่อก้อนเลือดที่เกิดขึ้นไม่มีการติดเชื้อ เรียกโรคที่เกิดการอักเสบของเยื่อบุหัวใจในลักษณะนี้ว่า โรคเยื่อบุหัวใจอักเสบโดยไม่ติดเชื้อ แต่ถ้าเกิดมีเชื้อโรคในกระแสโลหิตจากสาเหตุใดๆก็ตาม เช่น จากฟันผุ เหงือกอักเสบ หรือร่างกายมีการติดเชื้อต่างๆ เชื้อนี้จะไปจับที่ก้อนเลือดเล็กๆเหล่านี้ ที่จับอยู่ตามลิ้นหัวใจ หรือตามผนังหัวใจ เรียกว่าก้อนเชื้อ ซึ่งก้อนเลือดเล็กๆที่ติดตามเชื้อเหล่านี้ เมื่อหลุดลอยเข้ากระแสเลือด นอกจากจะก่อให้เกิดหลอดเลือดอุดตันแล้ว ยังก่อให้เกิดการอักเสบติดเชื้อ และเกิดฝีหนองขึ้นกับอวัยวะต่างๆได้ทั่วร่างกาย โดยเฉพาะสมอง ปอด และตับ จึงส่งผลให้อวัยวะต่างๆทั้งขาดเลือด และทั้งติดเชื้ออย่างรุนแรง จัดเป็นโรคที่รุนแรง และเป็นสาเหตุความพิการ หรือการเสียชีวิตได้สูง เรียกโรคของเยื่อบุหัวใจที่เกิดในลักษณะนี้ว่า โรคหัวใจอักเสบติดเชื้อ
คุณผู้ชมครับ การติดเชื้อที่หัวใจเนี่ยนะครับ มักเป็นการติดเชื้อภายในหัวใจที่มีความผิดปกติอยู่แล้วนะครับ เมื่อมีการติดเชื้อเช่น ฝีหนองหรือฟันผุนี้นะครับ เชื้อโรคนี้นะครับก็จะผ่านเข้าสู่กระแสเลือดไปยังบริเวณที่ผิดปกตินั่นเองนะครับ ซึ่งจะพบในผู้ป่วยที่มีภูมิต้านทานต่ำหรือผู้เสพติดที่ใช้ยาเสพติดชนิดฉีดนั่นเองครับ ซึ่งบางครั้งนะครับคุณผู้ชมการติดเชื้อเนี่ยก็เกิดจากการอักเสบของเยื่อบุผนังด้านในของหัวใจนะครับมาจากเชื้อโรคหลายๆชนิดเลยไม่ว่าจะเป็นเชื้อราไวรัสหรือแบคทีเรียนะครับก็สามารถทำให้เกิดการอักเสบของหัวใจได้ครับเพราะฉะนั้นนะครับเราควรจะต้องดูแลตัวเองให้ดีนะครับควรตรวจสุขภาพอยู่บ่อยๆเช็คว่าเราเนี่ยมีสภาพร่างกายที่ปกติดีอยู่หรือเปล่านะครับเพื่อให้เราเนี่ยสามารถป้องกันได้ทันโรคนั่นเองครับช่วงหน้าครับพลาดไม่ได้นะครับว่าอาการของโรคนี้รวมไปถึงวิธีการรักษาเข้าเป็นอย่างไรเดี๋ยวติดตามกันครับ
โรคหัวใจติดเชื้อมีสาเหตุการติดเชื้อจากอะไร